บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะ
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้องพ้อกันมื้อนี้ก็เช้าของวันที่สิบสิงหาสองห้าหกแปดจ้ะ
มื้อนี้ก็ มานาหลวงเก่าเนาะ บ้านนาฮี
แม่นจ้ะ เมื่อวานนี้ไปเบิ่งเห็ดกออยู่หน้าหลวงอยู่ภูหัวก็บ่ได้จ้ะมื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งอยู่ภูนาฮีเนาะจ้ะ
ภูนาฮี
ก็อยู่ บ้านนาหลวงคือเก่าหั่นล่ะ อ่ะ ดอกแรกดอกแรกของเฮาเด้อเห็ดกอจ้ะ ย่างขึ้นมาก็เดินเติบอยู่ดอกเนาะอ้าย
มันเติบอยู่
จ้ะเห็ดก็บ่ค่อยปานใดมื้อนี้
ห่างๆละ ผมเอาไปสมาธิกันคู่มือละ
แม่น เดี๋ยวไปตามรุ่นตามชมเด้อจ้ะว่าเฮาสิได้เห็ดหลายปานใดมื้อนี้ อุ้ยดอกนี่จ้ะ งามเลยเนาะอ้าย
อืม กอแดงครับผม
จ้าดอกบานอีกดอกหนึงเด้อจ้ะบัดนี้ ได้บ่เนาะดอกบานนี่อ้าย มันส่งไปทางอยากเฒ่าแท้
เท่าอยู่นะ
เออเฒ่าบ่เอาดอกซั่น
อืม
อืมกีบเพิ่นดำหมดแล้วเด้ ได้ดอกหนึงก็ยังดีอยู่ ดอกงามอยู่จ้ะ อุ้ย เหลือสาก เหลือครึ่งหนึงเด้อจ้ะเห็ดกอ
กอแดงครับผม
นอนอยู่นอนกินคัก
โอ้ย
เห็ดนาขาว เขาก็เอิ้นเห็ดแป้งเนาะไอ้มันก็ดอกใหญ่ดอกหนาดีจ้ะ
บอกว่า อืม ดอกใหญ่เนาะ
ก็ยังเห็ดไข่เลย
อืม
ดอกบานจ้ะพี่น้องโอ้ย
เป็นละดอกโอ้ย
สีออกแล้ว
เป็นละดอกส้มดอก
พอได้พอได้
อืมดอกงามครับ
เฮ้ยมันไข่วะ
อ๋อ
มันไข่อ้าย ไข่ตัวน่ะ
ไข่ตัวนี้
จ้ะ นึกว่าเห็ดแป้งเนาะ
อืม
เห็ดปวกเด้อจ้ะ
นี่ก็ขึ้นอันนี้
เห็ดบ่มีเขาก็พากันมาเนาะ
อืม
ใจรัก อ่าอะไรก็พอได้พอ อยู่พอกินแต่ละมื้อเนาะจ้ะทายแน่บ่ได้ทายแน่เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ยนี่น่ะขึ้นเก็บมา เป็นเห็ดผึ่งเด้อจ้ะเห็ดผึ่งเหลือง ดอกหนึ่ง ห่อดอกบานอีกแล้วพี่น้อง <laughs> คางอืมเลยวะ
พอได้เกี่ยงไอ้ดอก
คือสิพอแต่ละดอกเนาะจ้ะ
เนาะ
ถ้าสมไปเรื่อยๆก็เริ่มลงจากเขาแล้วจ้ะเขาก็หา ขากลับเนาะเขาก็หาไปเรื่อยๆจ้ะ
เดินอยู่ฮะ เดินอยู่ ต้นนึง
ไป พอเป็นจูมแล้วเด้อจ้ะเห็ด
อืม
กอแดง สองจุ่ม จุ่มแปด
งามครับผม อืม
บานอีกแล้วพี่น้อง บานกับแกงเลยเนาะจ้ะ ต่อปลาที่สองเด้อจ้ะมาเบิ่งเห็ดไข่เนาะบัดนี้ ไป หน้าฮีก็ได้เห็ดมา หน่อยหนึง นี่ก็มาเบิ่งเห็ดไข่ต่อเนาะจ้ะ นี่ละ วุ่นอายยางอยู่พุ่น แบบแบบอยู่ พอแล้วจ้ะเป็นตะไคร้เขียวเด้อ ดอกงามๆอีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยดอกไงดอกงามๆจ้ะ ไข่เขียว หืม มาเมื่อวาน บ่เห็นมื่อนี้บาน
บ่เห็นเนาะ
ลองจูมเด้อจ้ะ ดึงออกได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไปเลยสัน ไปว่าสิถ่ายรูปว่าสัน
มัน
ยังบ่ว่าจังใดอยู่ติ
มันจุ่ม
เสียงรถคือจอดนี่ปะ นี่เขามาหาเห็ดบ่
เวียนที่บ่ อืม
ดอกห่างเนาะ แข็งอยู่
ใหญ่อยู่ กิ่งกือเลี้ยน
โอ้ขายาวดี
ไปเลาะฟังกันเนาะบ่มีออกกันบ่ไกลเขียว
ฟังเลย
ฟังครั้งพุ่นละ
เออไปค่อยไป โอ้ย ตูม
ตูมดอกนึงครับผม
<laughs> มาเบิ่งยอดเห็ดที่ใดที่หมาเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย สองผู้เนาะจ้ะ ไปหน้าฮี่แล้วก็ลงมาเอาเห็ดตะไคร้ได้
ปนได้เกี่ยวนึงอยู่ดอก
จากดอก ได้จากดอกผู้เห็ดตะไคร้ก็ได้จ้ะ
หลายเติบอยู่
อ่ะ อาทิพัก หลายมืออยู่ดอกนะ
งาน
ฝนก็ตกอยู่จ้ะแต่ก็
ดิน
เอาก็เอาอยู่ได้หัก
ดินก็ซุ่มดีอยู่นะ
เดะเฮ็ดบ่ออกเลยจ้ะ จัก มือใดเขาเพิ่นค่อยสิออกให้เนาะเขาก็มาจอบเบิ่งเห็ดละโงกหั่นล่ะจ้ะมันหักยังบ่ทันได้พออยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออครับ พอได้กินเนี่ยหรอไหม ได้เกียงอยู่เนาะ
แม่น
สวย
นะ
ไปไปเลย
จากมองจากบอนกะพอได้ล่ะจ้ะ
<laughs>